สืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ พูดถึงโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชลบุรีนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบวัดให้เป็นแหล่งด้านการพัฒนาด้านต่างๆนะคะ ก็เริ่มจากการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อที่จะนำมาประกอบอาชีพด้านการเกษตรให้กับราษฎร และวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะที่จังหวัดชลบุรี และมีโอกาสได้พูดคุยนะคะ กับทางเกษตรกรที่อยู่ในโครงการค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสนองสุภาผลครับเป็นประธาน เกษตรธรรมชาติคนที่สองนะครับ เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว ครับเริ่มเริ่มแรกก็คือ ในครั้งแรกเราเองเนี่ยนะครับมันมีหนี้สิน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เนื่องจากเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะ ปลดหนี้ปลดสินได้
อืม
เราก็เลย เดินเข้ามาคือตอนแรกเนี่ยเจออาจารย์เขานะฮะเขาก็มาแนะนำเราก็เดินเข้ามา
ค่ะ
หาความรู้ก่อนนะครับแล้วก็ พอต่อมานะฮะเราก็เลยเข้ามาเต็มตัวในครั้งแรกเนี่ยเราเรายังไม่ได้อะไรฮะเพราะว่าเราทำก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ตอนแรกที่มีประธานคนแรกนะฮะพอพอผมได้รับตำแหน่งประธานนะฮะตอนนั้นสมาชิกก็มีไม่กี่คนนะฮะ
ค่ะ
สิบกว่าคน
อืม
นะฮะก็พอได้รับตำแหน่งประธานผมเองผมก็ไปยืนต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในห้องประชุม
ค่ะ
นะฮะก็ นึกขึ้นมาได้ว่าเออวันนั้นที่ไปอ่านดูในห้องประชุมนะฮะก็มี แนวพระราชดำรัสของรัชกาลที่เก้านะฮะซึ่งซึ่งพูดว่า ต่อไปเนี่ยนะฮะในเมื่อประเทศเราใช้สารเคมีกันอย่างมากนะฮะแล้วก็ ซึ่งควบคุมไม่ได้นะฮะเราเอง เราเองอยากจะให้ เหมือนกับ ประชาชนของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะ ได้บริโภคของที่ดีนะฮะแล้วก็ไม่มีสารพิษ นะฮะผมเองพอเจอคำนี้นะฮะก็เลยนึกถึงพระองค์ท่านว่าเออเราเองเป็นลูกของพระองค์ท่านนะฮะแล้วเราก็ได้รับตำแหน่งประธานเกษตรธรรมชาติ เราจะทำยังไงที่เราจะสนอง ตรงนี้ได้นะฮะสนองพระราชดำรัสตรงนี้ได้ก็ เลย ปฏิญาณว่าเราจะทำเกษตรธรรมชาติตลอดชีวิตต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านนะฮะแล้วก็ แต่เผอิญที่เราเราพูดไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ก็เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้จริงไหมนะฮะก็ก็ยัง ยังมีการต่อรองอีกนะฮะว่า ก็ขอขอพระองค์ท่านนะฮะว่า ขอให้เราเองเนี่ยในเมื่อเราตั้งใจอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ขอให้เราปลดหนี้ปลดสินได้นะฮะแล้วก็ ทำยังไงก็ได้คือว่าขอให้เราไม่ไม่ไม่ตกต่ำนะฮะคือทำอะไรก็ขอให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา
อืม ค่ะ
ครับก็ ตั้งใจว่าจะทำไปตลอดนะครับ
อืม หลังจากที่เราได้ไปเหมือนกับปฏิญาณตนหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านว่าต่อไปเนี้ยเราจะทำเกษตรแบบธรรมชาติ
ครับ
ทำไมถึงตั้งใจว่าจะทำแบบธรรมชาติอะคะ แต่ก่อนหน้านี้คือทำอย่างอื่นมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า ในแรกเริ่มเลยอ่ะผมเองเรียน เกษตรมาโดยตรงนะฮะ
ค่ะ
ก็ ในในเมื่อเกษตรเนี่ยจากวิทยาลัยเกษตรเนี่ยเขาจะสอนมาว่าต้องใช้สารเคมีอย่างงู้นอย่างนี้
อื
นะครับ
ม
แต่ถ้าหากว่าเราทำตรงนี้ได้นะฮะเราก็ อยากที่จะช่วยพระองค์ท่านนะฮะ เราก็เลยมามา ตั้งใจว่าจะทำตรงนี้ท่านเอง
ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของ เอ่อ เครือข่ายเกษตรธรรมชาติที่เราทำกันอยู่ตรงนี้เนี่ย วิธีการที่จะทำให้มันปลอดภัยเนี่ย เรามาเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมจากทางศูนย์ฝึกแล้วก็พัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดยานใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า ทุกคนที่จะจะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็นำไปขยายผลได้นะฮะหรือว่านำมาขายที่ตลาดนี้นะฮะทุกคนต้องเข้ามาอบรม
ค่ะ อ๋อ
นะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
โอ้ ใช้เวลาหนึ่งปีเลย
ใช้เวลาหนึ่งปีฮะคือคืออบรมไปแล้วเนี่ย เราจะต้องไปปฏิบัติหนึ่งปีนะฮะถึงจะนำผลผลิตมาขายได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีการรับรองจากคณะกรรมการ ของศูนย์อีกทีว่าคนเนี้ยนะฮะว่า เป็นเกษตรธรรมชาติจริงๆไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วในการอบรมระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยค่ะ เรียนรู้อะไรบ้าง
ก็ เราก็ต้องเดินทางเข้ามาอบรมอย่างน้อยอะฮะอบรมครั้งแรกสามวันนะฮะแล้วก็
อืม
เข้ามาปฏิบัติ นะฮะแล้วก็ยังจะยังจะมีอาจารย์ไปติดตามดูผลอีก
อ๋อ แสดงว่าที่เนี่ยไม่ได้เรียนรู้เฉพาะทฤษฎีลงแปลงปฏิบัติไปด้วย
ใช่ครับคือยกแปลงทำแปลงนะฮะแล้วก็ผลิตปุ๋ยหมัก
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มาเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงในการทำนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย นะฮะเราเองก็ต้องต้องต้องทำกันอย่างนั่นเพราะว่าในรุ่นแรกๆเนี่ยการอบรมเนี่ยมันมันมีปัญหาว่า บางคนเนี่ยอบรมไปแล้วก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าในในช่วงแรกๆเนี่ย
อ่ะ
คือ เราต้องไปฝึกที่บ้านด้วยต่างหาก
ค่ะ
ครับ มันไม่สามารถที่จะทำในวันเดียวหรือว่าสองวันเพราะเพราะแรกๆคือระยะการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
ครับ ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือ ในในรุ่นแรกๆที่เราทำเนี่ยเราก็เหมือนกับ คนบ้า บางคนก็บอกคนบ้า
อ๋อเหรอ
มันทำไม่ได้ฮะเขาบอกมันทำไม่ได้ในในเมื่อเราจะไม่ใช้เคมีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปยับยั้งไอ้แมลงศัตรูพืชได้เลย
อ่า
เขาบอก
แสดงว่ามีคนเขาก็แอบสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเรา
นะฮะ ใช่ครับคือคือ ครั้งแรกเนี่ยในในในหมู่บ้านเนี่ยผมเองไปทำคนแรกนะฮะแล้วก็ มีมีคนพูดเสมอว่า มันทำไม่ได้
อืม
นะฮะแล้วเขาก็มองว่าเราทำเนี่ย เขาก็เขาก็มองอยู่นะเขาเดินเขาขับรถผ่านหรืออะไรก็แล้วผ่านผ่านที่เราทำอ่ะเขาก็บอกมันเริ่มบ้าไปแล้วเขาว่า
ค่ะ
นะฮะ แต่ในส่วนนั้นเนี่ยสำหรับเราเองเนี่ยเราคิดว่าในหลวงตรัสว่า มันต้องทำได้ใช่ไหมฮะ เราก็เชื่อมั่นว่ามันต้องทำได้นะฮะ
ค่ะ แล้วจากวันนั้นที่คนมองหาว่าเราเหมือนคนบ้าทำอะไรไม่รู้แหละปรับเปลี่ยนแบบนี้ จนถึงวันนี้เป็นระยะเวลาผ่านมาแล้วกี่ปีนะคะ
สามสิบปีครับ
แล้วผล ตรงนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างใน สามสิบ ปีที่ผ่าน
ครับสามสิบปีที่ผ่านมานะฮะตอนแรกเป็นหนี้อยู่เกือบล้านนะฮะผมก็พยายามที่จะทำแล้วก็ เก็บ องค์ความรู้นะของรัชกาลที่เก้าในแบบเศรษฐกิจพอเพียงก็พยายามที่จะ ทำจนกระทั่งหมดหนี้หมดสินนะฮะ
อืม
ทุกวันนี้ก็ ถือว่าสบายนะฮะเพราะว่ามีเงิน ส่งให้ลูกไปเรียนนะครับจนจบหมดทุกคน
ค่ะ โอ้ สามสิบ ปีที่ผ่านมาผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเรา
สามสิบปีที่ผ่านมา
เกิดขึ้นกับครอบครัว
ครับ
แล้วก็ผลผลิตก็สู่ชุมชนด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ เห็นว่า ตอนหลังมีการรวมเป็นสมาชิกเกษตรกรเครือข่ายธรรมชาติ ตอนนี้มีกันอยู่กี่คนคะ
ตอนนี้ มันก็น่าจะเป็นร้อยฮะ
ว้าว เป็นคนในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดไหม
ไม่ทั้งหมดครับมีที่ที่อื่นก็มีครับ
อ๋อ มีจากที่อื่นด้วย อ่า ค่ะ
นะฮะทั้งทั้งในเขตจังหวัดแล้วก็ ทั้งต่างจังหวัดด้วยนะฮะก็มีเข้ามาให้รับรองเรารับรองอยู่ตลอดนะครับ
อ่า ค่ะ แล้วผลผลิตที่เราได้เนี่ยเราเอาไปจำหน่ายที่ไหนสำหรับสมาชิกของเครือข่ายเกษตรธรรมชาติตรงนี้
คือเราจำหน่ายที่ตลาดนัดเกษตรธรรมชาติเนี่ยนะฮะสองวัน
ค่ะ
นะครับ
อ่า สองวัน
ครับแล้วก็ คนอื่นแล้วว่าถ้าหากว่าเรามีทางไปที่ไหนได้นะฮะเราก็นำไปจำหน่ายได้เราเราไม่ได้ห่วงห้ามนะครับ
ตอนนี้มีทางจำหน่ายแน่นอน คนฟังจสร้อยฟังอยู่ สองวันที่จำหน่ายเป็นวันไหนถึงวันไหนนะคะ
วันอังคารกับวันศุกร์ครับ
อังคารกับศุกร์ช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับ ตั้งแต่หกโมงเช้าฮะถึงประมาณสักสามโมงครึ่ง
อ่า ผลผลิตที่นำมาจำหน่ายมีอะไรบ้าง
ตอนเช้า ก็มีหลายอย่างฮะถ้าเราทำอะไรได้เราก็มีมีทั้งหมดนะฮะมีพวก ผักต่างๆตามฤดูกาลครับ
ค่ะ อ๋อ ผักตามฤดูกาลอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่เป็นผักพื้นบ้าน
ใช่ครับ
น่ารับประทานทั้งนั้นมีมะนาวอะไรนะมี
มีมะนาวมีกุ้ยช่ายดอกนะฮะแล้วก็ผักบุ้งนะครับชะอมฟักทองนะฮะแล้วก็ กล้วย
ค่ะ
นะครับ
นอกจากไม้ที่ เรียกว่าเป็นพืชที่รับประทานได้ยังมีไม้ประดับด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ไม้ประดับก็นำมาจำหน่ายได้นะฮะ
ค่ะ
ขออย่างเดียวคือเป็นเกษตรธรรมชาติเท่านั้นต้องไม่ใช้สารเคมีตั้งแต่ปลูกเลยด้วย
ค่ะอ่าเป็นทุกวันอังคาร
กับวันศุกร์
วันศุกร์นะคะตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายเลยนะคะ
ครับ ไม่ฮะเช้าถึงสามโมงครึ่งช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
อ๋อสามโมงอ๋อ
ครับก็เก้าโมงเก้าโมงสามสิบนะครับประมาณนั้น
อ๋อเก้าโมงโอเค ตั้งอ่าตั้งแต่เป็นช่วงครึ่งเช้าอ่าเป็นช่วงเช้าว่าอย่างนั้นนะคะอังคารกับศุกร์ถ้าคุณผู้ฟังสนใจก็สามารถมาซื้อหาผลิตภัณฑ์นะคะที่ปลอดสารพิษได้จากที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ครับ ครับ ครับ
นะคะชื่อยาวนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่นี่เขาเรียกศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรวัดญาณ
เขาเขาเรียกศูนย์วัดยานเท่านั้นครับ
ศูนย์วัดยานสั้นๆเลยนะคะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่มาแนะนำให้ได้รู้จักกับ
ครับ ครับ
เครือข่ายธรรมชาติที่ผลิตอาหารที่ปลอดสารพิษให้กับชุมชนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ได้ฟังที่คุณสนองเล่ามาให้ฟังทั้งหมดทำให้เราเห็นภาพได้เลยนะคะว่าเรื่องของการทำเกษตรเนี่ยสามารถเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะถ้าเป็นเกษตรธรรมชาติที่ปลอดสารพิษผลิตอาหารให้กับชุมชนนะคะทำให้ในชุมชนสามารถมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆด้วยที่มาซื้อหาจับจ่ายที่ตลาดเกษตรธรรมชาติแห่งนี้ค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะทาง YouTube JS หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะรวมไปถึงทาง Facebook ของกปรด้วยค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจพักได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ